เฮ้ยไอเสืออ้วนยังตามมาอีกไหมเนี่ย หลบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนกระทิงขวิดแล้วไม่เราดีนะที่หนีทันนะ แอบใต้ต้นตะเคียนก็แล้วกัน เจ้ย
เฮ้ย
อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
นั่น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 น่ะดิอะไรอ่ะฮะ เสือ
กระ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 ทิง จ้า
เร็วเห็นเถอะ
วันนี้เสนอตอน เพื่อนใหม่
เฮ้ยไอเสืออ้วนอาจจะไม่ยอมแกอีกต่อไปแล้ว
ไอ้กระทิงบ้าเลือดออกมาดิ ข้าจะซัดให้น่วมเลย
เอ๊ะ คุ้นคุ้น เหมือนได้ยินเสียงอะไร
ใช่แง่แง่แก โดนข้าแน่ จะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้าจะอ๋อ
โอ้โห
เงา เฮ้ย อืม แค้นแค้นไอ้พวกลูกช้างหลอกเราให้เข้าไปในป่าตะเคียนแรงโดนฤทธิ์ตะเคียนเล่นงานซะแทบแย่เลย
นั่นดิเห็นภาพหลอนอยู่ตั้งหลายวัน เจ็บใจจริงๆ
คราวนี้แหละ พอพวกมันผ่านมาต้องโดนบทของข้าจับไว้แน่ๆ <laughs> แกไปผูกปลายเชือกให้แน่นเดี๋ยวทางนี้ข้าจะใช้ใบไม้กลบบ่วงให้เนียนเชียว
ได้เลยเพื่อน
ไอ้ช้างน้อยคราวนี้แกต้องไม่รอดแน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอ้ายสะกิดทำไมเนี่ยมีเรื่องอะไรก็ว่ามาสิ บอกว่าไม่ต้องสะกิดยังไงเล่าเฮ้เงอะเงอะเอ้ยอุ้ยอ้าย เชื่อปะข้าเห็นแกเป็นกระทิงว่ะ <laughs> ดูดิเขางงเสีย ยอมรับเลยนะเนี่ยฤทธิ์ตะเคียนแดงเนี่ย แรงจริงๆ <laughs> อุตส่าห์มาตั้งไกลแล้วนะเนี่ย
เอ๋อ้อยอิงแกคุยกับใครอยู่อะ
โถ่เอ้ยอุ้ยอ้ายถามได้ว่าคุยกับใครก็คุยกับแกนะสิจะเฮ้ย หรือว่า เฮ้ย
ยังยังยัง
ไอ้ KhanKluay แกต้องตายด้วยมือข้า ย่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าย่า
โอ้ยโอ้ยร้อนจังเลย ขอพักหน่อยได้เปล่าอ่ะ
ดีเหมือนกัน ข้าก็บินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ
ช่วยด้วย
เอ๊ะ
ช่วยด้วย
หืม
เดี๋ยวก่อนนะ เขาได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ
อ๋
อ๋อ
ช่วยด้วย
อ๋อ
จริงๆด้วยมีเสียงร้องให้ช่วยอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หืม
ช่วย
เอ๊ะ
เร็วเรารีบไปดูกันเถอะ เอ๊ะ
ไหนอะ
ไหนอะไม่เห็นมีใครเลยอะ
เฮ้ย
อะ
ฉันอยู่บนนี้ มองขึ้นมาเด้
อะอะ
เฮ้ย อ๋อ
ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วห้อยหัวจนมันตึบไปหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะรีบแก้เชือกให้
จ้าจ้า
ปะนะจิติ๊กไปช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งสิ
ได้
ไหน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 ใครเป็นไรเหรอ อ๋อที่แท้ก็บางติดบ่วงในพรานเจ้าเจ้ามานี่มาน้องมา มาเดี๋ยวพี่จะช่วยเองน้องนะ
จ้าจ้า
เอยู่เฉยๆท่านน่ะเดี๋ยวดีเองยื้อ
ฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะ
ดื้อ ฮึ เออเฮ้ยฮึบยุบนั่น ได้แล้วจับตัวได้แล้วได้ตัวแล้วฮ่า
ดึงแรงๆเลยพี่มโล เดี๋ยวฉันแกะเชือกให้เอง
เย้ย
เอ้ยจะดึงเหรออย่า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 นะเอออย่าเดี๋ยวขาดกลางตัวเออโอ้ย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 
เร็วสิไอ้มโนแกเชือกเราเข้า
อุ้ยไม่ไหวหรอกพี่มโนเชือกมัดแน่นจังเลยอะ
กันนะ
เฮ้ย แกะไม่ได้ก็ปล่อยก่อนเถอะเจ็บจะแย่อยู่แล้วอะ
ท่าทางจะไม่ได้ผลหรอกมาลงปล่อยง่วงก่อนเถอะ
อ๋อปล่อยง่วงก่อนงั้นเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะปล่อยดีดีดี
ปล่อยนะจ้าจ้า
เอ้ย หวาดเสียว เอ้ยแย่แน่เลย
ฮะ
พวกเราทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ยนี่ช่วยหรือซ้ำเติมกันละเนี่ยโอ้ย